ก่อนจะเข้าไปดูคลิป อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe และกดกระดิ่งให้เกมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมเกมทรงไทยนะฮะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้า Nike Pegasus ครับ
I can't, I can't, I can't, I can't stay.
ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงรองเท้า Pegasus Nike นะครับ ก็คือตั้งแต่ที่ผมได้ใช้ Nike ตัวใหม่ล่าสุดของปี สองพันยี่สิบ นี้ก็เป็น Nike Air Zoom Pegasus สามสิบเจ็ด นะฮะ อ่า เราจะมาบอกว่าเป็นยังไง แต่เดี๋ยวก่อนเราจะมาพูดถึงเนี่ย เราจะมาพูดถึงว่าผมใช้ Pegasus มาทั้งหมด สี่ ปีแล้ว ตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด เนี่ย เราใช้ตั้งแต่ Pegasus สามสิบสี่ เลย ตัวนี้นะฮะ ดูดีไซน์มัน ผมใช้มาคุ้มมาก อันนี้คือวันที่ผมแบบเห็นแล้ว อ่า ใช้มาแบบ เป็นรองเท้าที่ผมชื่นชอบมากๆเลย ตั้งแต่เริ่มวิ่งเลยฮะ อืม ใช้แบบคุ้มมาก แล้วก็ปีต่อไปก็ปล่อย อ่า ปล่อยวางแล้วก็มานี่ หมดสภาพไปมาเป็น สามสิบห้า ตัวนี้ นี่คือจุดเด่นของมัน แล้วก็หน้าผ้า คือมีการเปลี่ยนแปลงไป เนี่ย วิวัฒนาการของมัน สามสี่ สามห้า แล้วก็ปีที่แล้วจาก สามสิบห้า เสร็จก็จะเป็น สามสิบหก อ่า สามห้า สามหก ผมว่าก็ไม่ต่างเท่าไหร่จากดีไซน์ แล้วก็คือพื้นก็ใกล้เคียงกันมากๆ อ่า ผมว่าน่าจะปรับที่หน้าผ้านะ ปะ ลายผ้าจะไม่เหมือนกัน แต่ส่วนปีเนี้ย เป็นโฉมใหม่เลยของ Nike Pegasus สามสิบเจ็ด ผมได้ทดลองแล้วประมาณ ห้าสิบ กิโลละ เอาไปวิ่งมาละ นี่ นี่คือสภาพเลย เดิมๆเลย อ่า ผมจะบอกว่า ตัวเนี้ย เปลี่ยนโฉมของทั้งหมดเลย สามสี่ สามห้า สามหก แล้วก็มาถึงตัวเนี้ย สาม บอกเลยว่าตัวที่ผมชอบนะ แล้วแต่คนชอบนะครับ ที่ผมชอบเนี่ย ถูกจริตกับเท้าผม ผมเป็นคนเท้าแฟลต จริงๆแล้วผมเป็นคนชอบ สามสิบสี่ มากๆ Pegasus สามสิบสี่ จะดีมาก ตอนนั้นมาในช่วง Breaking Shoe พอดี แต่ สามห้า สามหก เนี่ย ผม ผมคิดว่าเขาก็กำลังจะเป็นช่วงที่มีการพัฒนาหรือว่ามีการปรับเปลี่ยนให้มันดูซิ่งขึ้น อ่า ทรงมันดูซิ่งขึ้น อ่า ซิ่งขึ้น fast ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย แต่ปีนี้ผมแค่รู้สึกว่าตั้งแต่ผมใช้ pagasus สามสิบเจ็ด เนี่ย เปลี่ยนโฉมทุกๆอย่างของเขาเลยก็ได้แบบนวัตกรรมของตัวตรงนี้จะเป็นเพิ่มมาเป็นถุงลม Air Zoom ที่เป็นถุงลมนวัตกรรมแบบอัดลมเข้าไปเพื่อเพื่อใช้ปลายเท้า แล้วก็ส่วนโฟมตัวเนี้ยได้โฟมของ React อ่านะฮะได้โฟมของ React เข้ามา แล้วก็ได้หน้าผ้าที่ระบายอากาศได้ดีขึ้นโหผมแบบผมว่าตัวเนี้ยคุ้มมากๆเลยสำหรับคนที่ชอบวิ่งช้าวิ่งเร็วแล้วก็โหได้ทุกทุกอย่างเลยอะแล้วก็ได้ยันแบบใส่เที่ยวใส่ออกกำลังกายผมว่าดีไซน์มันครบครันมากๆในตัวนี้นะฮะแล้วก็ตั้งแต่ผมไปวิ่งมาห้าสิบกิโลเนี่ยผมรู้สึกว่ามีความเปลี่ยนแปลงทางด้านการลงเท้าสำหรับคนที่ชอบลงปลายเท้าเนี่ยผมว่าเหมาะเลยเพราะว่าเจ้าถุงลมของเขาเนี่ยมันเด้งรับดีมากแล้วก็ส่วนมีการความเบาเบาขึ้นมากๆแล้วก็ได้โฟม React ที่มันนิ่มเด้งผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มเป็น of the year ของปีนี้ได้เลยนะฮะสองพันยี่สิบอ่าราคาก็ไม่แพงประมาณ สี่พันหกร้อย บาทเออแต่มันมีการวิวัฒนาการนะฮะตัวนี้ก็จะเป็นสมัยก่อนสี่ปีที่แล้วว่าตัวนี้จะประมาณ สี่พันสองร้อย นะถ้าจำไม่ผิด pagasus สามสิบสี่ น่าจะอยู่ที่ราคาอ๋อ สี่พันสองร้อย ครับตอนนั้นนะแล้วก็ขึ้นมาตัวนี้ดีไซน์มันเปลี่ยนไปราคาก็จำไม่ได้ สี่พัน กว่าบาทเหมือนกันน่าจะ สี่พัน อ่ะ สี่พันหกร้อย แล้วอ่ามันจะมีเปลี่ยนดีไซน์รูปแบบอันนี้ก็ สี่พันหกร้อย สี่พันหกร้อย ราคายังคงมาตรฐานของ pagasus อยู่นะฮะในสี่ปีสามปีหลังเนี่ยราคาเท่าเดิมแต่บอกเลยว่าคุณภาพเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงผมบอกเลยว่าตัวนี้ใส่ได้เลยยาวๆเลยสำหรับปีนี้ใส่ซ้อมใส่แข่งวิ่งมินิวิ่งฮาล์ฟยันมาราธอนได้เลยนะครับผมว่าคุ้มจริงๆแล้วก็ดูดีไซน์เขาโอ้แบบคุ้มจริงด้วยเชือกเชือกนี้น่าจะประมาณคล้ายๆ Zoom Fly สามอ่านะโอเคครับยังไงเดี๋ยวผมส่งเข้าไปดูคลิปที่ผมได้ทดสอบแล้วมันเป็นยังไงโอเคขอบคุณครับ